เอ้าพงก็ไปแล้วเหรอ อ้าวก็ ล็อกกุญแจแล้วอ่ะ เนี่ย
ไม่ได้กุญแจมาเหรอ
น่าจะไม่ได้เอามา เอ๊ะเอามาสิไม่เอามาจะปิดประตูได้ไง เอ้า ยังไงฮะ โอ้ ทำไมล่ะลูก ไม่ออกนะไม่ออกนะไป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 พ่อมาแต่เช้าแล้ววันนี้ไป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 โอ้ยมันจะมาต้อนรับพ่อมันนะสิ ลูกตามเข้าไปเข้าไปเข้าไป ไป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  อย่าเวอร์อย่าเวอร์ <laughs> อย่าเวอร์มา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 นี่มานี่มานี่ อย่าเวอร์อย่าเวอร์ <laughs> มาเร็วมาเร็วมาเร็ว หิวแล้วเหรอลูกเดี๋ยวรอแป๊บนึงรอแป๊บนึงรอแป๊บนึงนะ แม่ไปตลาดมาแม่ไปตลาดมานะดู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  <laughs> ทำไมมันมาทีไรโอ้โห ดูดูดู ป๊าด ใช่ ดูสิอุ๊ยอะไรวะ มันทำไมต้องอย่างนั้น <laughs> ตาย มันต้องอย่างนั้นเลยเหรอลูกเอาอีกทีอีกทีเอาอีกโอ้โห เอาอีกโอ้ไอตัวน้องมันอิจฉามันไม่อยากให้พี่มันรักพ่อมันดูดิแม่ขวางขวางขวางนะเรานี่ตื่นเต้นดีใจอ่ะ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 โอ้โหขวางจังเลยนะเนี่ยนั่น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  นั่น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 ยังไม่หิวเหรอลูก ยังไม่หิวเหรอฮะ
กินข้าว
ไปจะกินไม่กินจะกินไม่กินโอ้ น่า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  <laughs> ไปนู่นละ <laughs> โอ้โหเล่นเล่นเล่นโอ้โหเอาจริงเอาจังเลยนะเนี่ยพ่อมาแล้วเอาจริงเอาจังเลยเอาจริงเอาจังเอาจริงเอาจัง เออพ่อเทข้าวก่อนพ่อเทข้าวเลย พ่อเทข้าวแล้วพ่อเทข้าวแล้วจะกินไหม พ่อเทข้าวแล้วนะไม่ชักช้านะ พ่อเทข้าวแล้ว นานไปอยู่นู่นแล้วโอ้โอ้โอ้มาแล้วโอเคโอเคบาวไปกิน ไปคนละถ้วยคนละถ้วย วันนี้พ่อแจกข้าวแล้วแจกข้าวแล้วโอเคโอเคอย่ามัวแต่เล่น
นี่
อย่ามัวแต่เล่นห่วงแต่เล่น อย่าไปยุ่งพี่นะเดี๋ยวก็แง่เอานะ น่ะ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  ของเราก็มีไม่ไปกินจะไปกินของพี่น่ะ แหม น่าดูอ่ะ ของตัวเองนี่ ของตัวเองอยู่นี่ น่ะน่ะ <laughs> ฝันไปเหอะ ฝันไปเหอะ ฝันไปเหอะจะกิน
เก็บนะเดี๋ยวเก็บนะ
ฝันไปเถิด น่ะ เล่นตัว เล่นตัวแล้วเป็นที่หนึ่งเลยอ่ะไปอยู่นู่นเลยเป็นไง ไอ้ใหญ่นี่โอ้โห หมดไปแล้วครึ่งถ้วย ไอ้น้อยนี่ไม่ถึงไหนหรอก ยังไง ไหนคุยดีๆสิวันนี้คุยดีๆกับแม่ก่อนเร็วไม่งั้นไม่ได้กินแน่ ห้ามยุ่งนะระหว่างกินอยู่นะ อย่ายุ่งเด็ดขาดเลยนะผมกำลังหิว แล้วยังไงตัวนี้เนี่ยนู่น ของหนูอยู่นู่น ดูให้รู้เรื่องซะมั่งสิ แล้วเดี๋ยวแล้วไปกินนู่นไปกิน จะมาไหม จะมากินนี่ไหมลุก ลุกลุกมา ลุก ลุกเดี๋ยวนี้ลุกเดี๋ยวนี้ เร็ว จอมแสนดื้อไอ้จอมแสนดื้อ อุ้ยอุ้ยอุ้ย <laughs> ให้แม่ยก มันถึงจะยอม เนี่ย โอ้ไปนู่นแล้วโอ้ยจริงเลย กินยังว่ายากเลยยังจะข้าไปกินนู่นอีก แหม หน้าตีชะมัดเลยบาวอย่ายุ่งนะ บาวอย่ายุ่งนะเดี๋ยวจะโดนไม่ใช่น้อยเดี๋ยวจะโดนไม่ใช่น้อย ฮะ เปล่า เปล่า ฮะ ฮะ โอเคฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ